สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Auto Update ครับ by Grand Prix Online ฮะวันนี้อ่าวันนี้ฮะเราอยู่กับน้าตั้มครับนะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ
ครับ
โห
เขาเรียกว่า Luxury เอ็ม พีวี
อ่า
นะครับ
อ่าได้แล้วแล้วสามรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสามหนุ่มสามมุม
นะ ใช่
แล้วผมยกให้คันนู้นก่อน Alphard เป็นพี่ใหญ่
ไม่ อันนี้คือเจ้าตลาดครับเพื่อนๆฮะใช่
ถือว่าเกิดก่อน ถือว่าเกิดก่อน อันนี้เป็นชายกลาง
ครับผม
นะอันนี้น้องเล็ก
ซึ่งแต่ละคันเนี่ยผมบอกเลยว่า
<laughs> อ่า
segment เดียวกันหมด Luxury MPV เจ็ดที่นั่งนะครับใน
ใช่
segment เนี้ยเรียกว่าตลาดเดือดเลยนะครับเพื่อนๆนะน่า
เพราะว่า ด้วยเรื่องของราคา
อืม ครับผม
นะเรื่องของราคาเรื่องของการใช้งานหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยแต่สำคัญอยู่ที่ภายในห้องโดยสารนั่นแหละ
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
อ่า
แต่มันยังไม่ได้มีแค่สามคันนี้นะเพื่อนๆนอกจากนี้นะที่น่าเสียดายมากเลยมันมาไม่ครบเพื่อนๆ Maxus ไนน์ยังไม่มาเพื่อนๆเอ้ย
อ่า อ่า อ่าใช่เอ็กเผิงอ่า
XPeng XPeng จี เก้า
อ่าใช่ฮะ
อ่าก็ไม่ได้ยังไม่ได้มาในวันนี้ซึ่ง
เยอะไปหมด
สองคันนั้นก็จะมีออปชันที่แตกต่างกันไปแต่คันนี้ฮะด้วยราคาเป็นพี่ใหญ่นะมาก่อนเป็นเจ้าตลาดอยู่นะขณะนี้นะในใน
อ่าใช่
segment นี้นะราคาของเขาอยู่ที่เริ่มต้นที่ สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทจนไปถึง
แล้วก็ไปถึงตัวท็อปเลยเนี่ยสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม ครับผม
นะแต่ว่าสองรุ่นนี้เป็น
ใช่
อี วี
ครับผม
อ่า
อันนี้เป็นไฮบริด
เป็นไฮบริด
ครับผม
นะ
มีเครื่องยนต์นะอันนี้มีเป็นไฮบริดส่วน Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ
ใช่ ครับ
ราคาย่อมลงมาหน่อยครับเพื่อนๆฮะ
อ่าสามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม ครับผม
ถือว่าลงมาอยู่ระดับกลางๆกำลังดีส่วน
ใช่
เอ่อบี
นี่
วาย ดี Adenza ดี ไนน์
ครับ
คันนี้ราคาดีมาก
ล้านเก้าเก้า ตัวเริ่มต้นนะไม่ใช่ตัวมอเตอร์เดี่ยวนะเพื่อนๆ
<laughs> อ่า
เขามีอยู่สองรุ่นนะฮะ ดี ไนน์ เนี่ย มีมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็คันนี้เป็นมอเตอร์คู่
ครับ
นะครับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงเป็น
ครับ
สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เรียกได้ว่าถูกสุดในตลาด
อ่าใช่แต่ในความถูกสุดของเขาเนี่ยพอเรามองมาถึงรถในกลุ่มที่เป็นเป็น
อ่าถูกสุดในตลาด
เอ็ม พี วีไฟฟ้าคือ
ใช่
เอาง่ายๆลูกเล่นมันจะเยอะ
ครับ
ข้อจำกัดในเรื่องของการออกแบบภายในห้องโดยสารมันจะน้อยลงอย่าง
อืม ครับ
Alphard เนี่ยแน่นอนเจ้าตลาดอยู่แล้ว
ผมว่ามาเต็มอยู่แล้ว
เรื่องของภายในวัสดุอะไรต่างๆแต่ด้วยความเป็นมีเครื่องยนต์เป็นไฮบริดอ่ะ
อืม อืม
มันก็อาจจะลดทอนในเรื่องของการออกแบบลงไปการอะไรเงี้ยข้างในเนี่ยอาจจะแบบ
อ่า มัน
ด้อยกว่าหน่อยนึง
ใช่มันมีข้อข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเพื่อนๆว่าไอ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 สองคันนี้ที่อยู่กับเราตรงนี้นะเขาเขาขนานนามว่าเป็น
อ่า อ่า
Alphard Killer มันจะ kill ได้จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายนอกเป็นยังไงภายในนั่งสบายขนาดไหนและเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ
แน่นอนฮะพี่ตั้มฮะ
มา Alphard ครับ
ตัวภายนอกของเจ้า segment เนี้ยนะฮะก็
อืม
Luxury MPV segment เนี้ยคือ sizing เท่าๆกันหมด
เราก็จะเห็นว่ากระจังหน้าเขาอ่ะจะเป็นตั้งๆแล้วมันก็จะแตกต่างในเรื่องการออกแบบใช่ไหมมันก็แล้วแต่
หน้าเท่าๆกันหมด ใช่อืม ใช่ เหมือนกันหมด อ่า ใช่
character ว่าเป็นแบบไหนยังไง
ใช่
แต่ Alphard เนี่ยอย่าง
เอาผ่านใหม่นี่สวยนะเนี่ยอืม
กระจังหน้าแบบนี้เราจะค่อนข้างคุ้นเคย
ครับ
มันดูเป็นเหมือนแบบมันเหมือนกล้ามอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อืม
แล้วก็ไฟก็
โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้หน้าตาโฉบเฉี่ยวหรูหราดี
จริง ๆ ดูดุนะจริง
ใช่
ๆเขาค่อนข้างดูดุ
ครับ
แล้วมันเป็นรถที่แบบว่าเวลาเราเห็น Alphard อะ
ใช่
โอ้โหรถมาเฟีย รถเจ้าพ่อ
ใช่เออ มันเท่นะเออ
รถพระเอกก็ได้อ่ามันได้หมดนะจริงๆ
แล้วมันดูมีคลาส มันดูมีคลาส
อ่า
แล้วดูด้านข้างด้านข้างเขาเนี่ย ออกแบบมาได้แบบ โอ้โห ลงตัว
มันอาจจะเพราะว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับ
ใช่หน้าตาอืมอืม
หน้าตาของเขาอยู่แล้วเราก็เลยมอง look ของ Alphard ว่าเฮ้ยมันเป็นความ
ใช่
luxury อ่า
ใช่ คือเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าอันไหนสวยกว่าอันไหน เพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันต่างกันครับเพื่อนๆฮะ
อ่า อ่าใช่
อ่าอย่าง Alphard นี่ก็สวยดี ผมว่ามันมองแล้วมันสวยดี มันดูเรียบ ดูหรู
อืม
นะ
แต่ผมว่ามันดูมีความเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยไหมอ่ะเออ
ไม่ไม่หวือหวาอะไรมากอืมใช่อ๋อ
มันดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยอ่ะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะเออ
ดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อย อ่า
ถ้าแบบ look ภายนอกกันนะอ่า
ครับ
ประมาณอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ เนี่ยด้านข้างก็จะมีลูกลงลูกเล่นให้เป็นเส้น
อ่า เป็นลายเส้นเป็นขอบโครเมียมอะไรตัดขึ้นมา
อย่างเงี้ยนะฮะขึ้นไป แล้วก็จะเป็น เอช อี วี นะครับ ก็บ่งบอกว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะครับผมนะก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งอยู่แล้วแหละ
อ่า ไฮบริดนะฮะ
Luxury MPV พวกนี้นะครับ มาด้านท้ายก็เป็น
ใช่
shape ท้ายลงมานะครับ เป็นเส้นสายลากลงมาจากด้านข้าง ลงมาตรงไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี เหมือนกัน
ตรงไฟท้ายเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ให้มาแบบมันเหมือนดูเป็นปีกๆนะ
ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นดีไซน์เนี่ยเป็น detail ข้างในเนี่ยออกมา
ครับ อ่านี่ ใช่
แต่ผมว่ายังไงดีไซน์ของ Alphard มัน
นะ
มันคือดีไซน์แบบ
ครับ
ยังไงก็ขาย
ครับผมอ่า ใช่ไหม
ง่ายๆอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะ สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สาม
มีสปอยเลอร์มีอะไรมาให้
มีหมดครบอยู่แล้วนะครับ
อืม
ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นนี่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับเป็นอี
ใช่ อ่า
โฟร์ นะครับผม
มาไปดูอีกคันหนึ่งไหม
นะ ไปดูอีกคันหนึ่งนะ
มา
ดูดูมันสวยขนาดไหนเดนซ่านี่คือน้องเล็กสุดนะครับ ซึ่ง
เอ้ย
ราคาถูกสุดด้วย ไม่เล็กสุดแต่ถูกสุดนะฮะ
อ่ะ ถูกสุดถูกสุดดีกว่า
คันนี้เป็นตัวท็อปของเขา Dual Motor นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน
ใช่
นะครับผม
ด้านท้ายเนี่ยจะดูโล้นๆนิดนึง
โอ้โหเออเออดูเรียบๆครับ
คือการออกแบบของรถไฟฟ้าจะไม่ค่อยมีแบบลูกแบบ detail อะไรเยอะอ่า
อ่า
ด้วยความที่เป็นแบบรถ MPV นะ
อ่า
เออก็จะดูโล้นๆนิดนึง
นี่ก็ไฟท้ายนี่ก็เป็น light bar นะ ลากยาวซ้ายไปขวาเลยนะครับอ่า
อ่าใช่ ลากยาวไปเลย
ครับอี
แล้วก็มีสปอย
วี All Wheel Drive
สปอยเลอร์นะ
สปอยเลอร์
มีไฟเบรกดวงที่สามอะไรขึ้นมา
อ่า
สปอยเลอร์ใหญ่มากอันนี้
ครับผม
ด้านข้างเขาก็เล่นแบบดีไซน์นิดนึงอ่ะ ตรงแก้มหลังเนี่ยเออ
ครับ
ก็ดูเหมือนเป็นแบบช่องๆ เป็นเกล็ดๆนิดนึง
ครับ
รถแบบนี้เขาชอบทำดีไซน์ประมาณนี้นะมีแบบตัดขอบอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
ด้านข้างก็ถือว่ามีเส้นสายดีนะ
ครับอ่า
เพราะว่าเส้นตรงข้างตัวรถเนี่ย ซึ่ง
อืม
มันก็จะทำให้รถแบบดูมี shape นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เดนซ่าให้แม็กขอบ สิบแปด มาเพื่อนส่วน Alphard เมื่อกี้เราข้ามไปเป็นสิบเจ็ด
อ่ะเป็นสิบเจ็ดอ่า
ใช่เป็น สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นแม็กแบบ two-tone มาให้แล้วนะครับผม
อ่า แต่จริงๆแล้วพูดถึงว่าตัวด้านข้างตัวรถอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ในแต่ละกลุ่มในแต่ละคันน่ะผมว่าดูไม่ค่อยแบบ
คล้ายๆกันเลย
เออมันดูไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่
คล้ายๆกันทรงมันเหมือนเหมือนกัน
ความสูงตรงนี้ก็เท่าๆกัน
น่าเนี่ยดูดิ
เออ
นะเนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆนะ
อืม
sizing ก็พอๆกันอยู่ที่ใครดีไซน์ว่าแบบไหนดีกว่านะฮะ
อ่ามาดูตรงด้านหน้านิดนึง
นะ ด้านหน้ามาก็จะอลังการหน่อย
อืม
นะครับมันก็จะคล้ายๆกันนะแต่ก็จะเป็นแนวแบบดาวตกเขาบอกเขาบอกดีไซน์เป็นดาวตกเขาบอก
อันนี้เขาจะเป็นแนวเส้น อ๋อผมมองผมมองเหมือนมันเป็นม่านน้ำตกเลยนะ
อ่า
ไล่ลงมา
เขาบอกเป็นดาวตกแล้วก็เป็นโลโก้ของเดนซ่าเขานะครับผมนะแล้วไฟหน้าก็เป็นเป็น
อ่า
แอล อี ดีทั้งหมดแล้วก็แถมหูมีลูกเล่นนะฟุบฟับ
แอล อี ดี คือพอเป็น
หวือหวาอลังการ
พอเป็น อีวี
นะ
อ่ะ ลูกเล่นเรื่องของไฟมันจะค่อนข้างเยอะหน่อย
อลังการใช่
อันนี้เขาจะเล่นแบบลากยาวตั้งแต่หัวลงมาเลย
ใช
จ่ริงๆ ถ้ามองอีกมุมนึงนะ มันเหมือนเป็นน้ำพุแบบพุ่งขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ
อ่า
ลักษณะอย่างเงี้ย
นะ
อ่า
แล้วก็มีไฟเป็น แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับนะ
ใช่ คันนี้ดีกว่าผมว่าผมชอบ
ครับ นะ
สติ๊กเกอร์หน้าตาตัวนี้ที่สุด
โอ้อันนี้หล่อ
คือมันดูเป็นพระเอกก็ได้ ดูเป็นผู้ร้ายก็ดี แล้วดูแบบ
อันนี้ดูหรูหรา
ดูแบบมีความหรูหรานะ แล้วไม่รู้สิ ด้วยดีไซน์แบบนี้ผมทำให้มันมีความรู้สึกว่า
หน้าตาแปลกดีนะฮะ
ช่วงด้านหน้าของตัวรถตรงนี้
อืม
มันดูยาวแต่
คือสองสองคันนั้นดีไซน์คล้ายๆกันแต่คันนี้เอ้ยแปลกประหลาดนะฮะแปลกประหลาด
อ่า ใช่ ซึ่งจริงๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้กับเทียบกับสองคันนั้น
อืม
พื้นที่ใกล้เคียงกันนะแต่ด้วยการดีไซน์อย่างเงี้ยมันทำให้ตัวรถแบบเหมือนหน้ามันดูยาวแค่นั้นเอง
ครับ อืม อ่านี่น่าดูแปลกดีนะครับน่าดูแปลกดีไฟหน้าก็ดูประหลาดดีนะฮะไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะไฟหน้าอยู่นี้สามดวง
นะ มันดูแบบ อ่า อ่า มันจะเป็นแนวตรงนี้แต่ตรงนี้จะเป็นไฟ daytime อ่า
นะอันนี้เป็นเป็น daylight นะครับผมนะครับผมอ่า
ก็ถือว่าเขาทำให้มีความพรีเมียมจ๋าๆเลยนะ
ใช่ ก็เอาโครเมียมมาเสริมเพื่อให้มีความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมาอยู่ที่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆครับก็สไตล์เดียวกันครับรถพวกนี้
อ่า แต่ตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาติดตั้ง
อ่ามีกล้อง
กล้องด้านข้างเอาไว้ด้วยนะ ประตูมือ เฮ้ย มือจับตรงนี้มันดูแบบ
โอ้โห มันดูใหญ่อะแล้วบึกบึนนะ
ไม่อยากแซวเลยอ่ะ
ครับ
ผมไม่อยากแซว
ยังไงฮะ
ผมทำให้นึกถึงที่เปิดประตูตู้เย็นที่บ้าน ประตูบานใหญ่
อ๋อเหมือนตู้เย็นนะฮะเหมือนตู้เย็นเอ้ยเหมือนแม็กอันนี้นะจะใหญ่กว่านะฮะใหญ่กว่าแน่นอนฮะเพราะผมดูมันใหญ่ยี่สิบเพื่อนๆอันนี้แม็กขนยี่สิบ
อ่า ใหญ่กว่า แล้วลายล้อเขาสวยด้วย อ่า
อ่าเป็นตันๆนะไม่ได้โชว์แบบดิสเบรกอะไรไม่เป็นโชว์คาลิเปอร์
แต่ตรงเนี้ยรู้สึกแปลกๆหน่อย
ยังไงฮะ
คือคันอื่นเขาจะดูสูงอ่ะแต่เอ๊ะทำไมคันนี้มันดูความรู้สึกมันมันเตี้ยลง
อ่าอันนี้มันดูเตี้ย เออเออเขาจะทำให้มันรถมันดูแบบ
เออ มันดูกลายเป็นรถแบบ
ทรงรถด้วยด้วยทรงรถแหละนะอืมอืมอืม
ดูกว้างนะเออแต่ก็เป็นประตูสไลด์ด้วยเหมือนกัน
โอ้ให้แม็กยี่สิบนะนะ
อ่า นี่นี่ขอบขอบพวกนี้นี่
อ๋อดีทรงดีไซน์เขาก็จะเล่นขอบไปตามเรื่องตามราวของเขา
อ่า
นะครับไฟท้ายนะครับก็ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ
ด้านท้ายนี่ฟูมากๆเพราะว่าเนี่ยไฟเป็นแถบอืม
โอ้มีลูกเล่นด้วย ไฟทั้งนั้นเลยนะอันนี้ นะลูกเล่นเขาแพรวๆนะรถจีนเนี่ยรถลูกเล่นเขาแพรวๆเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะ
ใช่ อ่าแล้วก็สปอยเลอร์หลังนี่ก็มีติดกล้องเอาไว้ด้วยกล้องมองหลังเอาไว้
อ่า ใช่ อ่ะประมาณนี้สำหรับภายนอกเพราะเราไปกันไวๆเพื่อนเพื่อนๆคงรู้จักกันอยู่แล้วคงเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าฟังก์ชันต่างๆมันสบายขนาดไหนมันแตกต่างกันขนาดไหนไปครับ
อ่า เริ่มจากสติ๊กเกอร์กันก่อนเลยไหมไปไป
เราอยู่ที่ภายในของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่า โอ้โห
เป็นไง
หรูหราอลังการหวือหวามากเพื่อนๆเอ้ย
คือว้าวนะว้าวนะเออ
นะว้าวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเพื่อนด้านหน้านี่คอนโซลนะที่เราสัมผัสทั้งหมดบุนุ่มทั้งหมดนะฮะหรูหรานะครับ
อืม
Heads Up Display อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นลำโพง Yamaha ให้มานะครับผมนะหน้าจอนี่เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับผมหน้าจอแสดงผลหรือหน้าจอกลางนี้ก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเป็น
อืม
multifunction นะมี scroll ให้นะครับเพื่อเนี่ย
อ่าเร่งเสียงอะไรได้
เรื่องเสียงและเสียงต่างๆนะครับผม
ผมว่าด้วยหน้าจอแบบนี้นะฮะสิบห้านิ้วแบบนี้ผมนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยโหคมชัดมาก
นะอืม ครับ เห็น ใช่
เออ
ลูกเล่นของเขาเดี๋ยวดูเพื่อนเอ้ย detail นะเก็บนะทุกจุดนะเก็บโครเมียมเรียกได้ว่าหรูหรูหราหวือหวามากนะโดยเฉพาะด้านบนตรงนี้ไม่ใช่ผ้านะเพื่อนเป็นหนังกลับนะตรงนี้นะเป็นหนังกลับทั้งหมดนะและเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ
อืม ครับ อ๋อเหมือนแบบกำมะหยี่ คล้ายๆกำมะหยี่เหมือนกันนะอ่า
ใช่กำมะหยี่หนังกลับสีดำนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยหนังนุ่มมากนะครับนุ่มนะครับสัมผัสดีเลยนะฮะนะมี
คือสัมผัส
wireless charge อืม
สัมผัสของหนังตัวเนี้ยคือถ้าใครดูหนังแบบเจ้าพ่อมาเฟียนะ
อืม อ่า
นึกถึงเรื่องแบบว่า The Godfather อะไรเงี้ย
ครับ
สีดำแบบ
เออ
สัมผัสแบบนุ่มๆแล้วให้รู้สึกแบบความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันรถทรงมาเฟีย รถทรงมาเฟียนะทุกอย่างนี่มีหมด
เอ้ยผมว่ามัน
ไฟเฟยครบ
มัน character มันได้นะ
ใช่ครบนะครับมี
อ่า
มีซันรูฟด้านหน้านะด้านหลังเป็นก็มีซันรูฟอีกหนึ่งตอนนะครับยาวเลยทั้งทั้งหลังคาเลยเต็มบานเลยนะครับแก้วที่วางแก้วให้
ใช่ เป็นเต็มบานเลยนะฮะ
wireless charge มีมาให้นะครับผมนะมีที่กล่องใส่ของตรงนี้มีมาให้
อืม
ยู เอส บี นะครับ Type C มีมาให้ตรงนี้และเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งทั้งคู่หน้าเลยนะครับแผงประตูเนี่ยโอ้โหลูกเล่นหวือหวานะทุกทุกทุกตรงเนี้ยตรงเนี้ยทุกอย่างเนี่ยมีไฟหมดนะมี
ครับ อ่า
ambient light หมดนะเปลี่ยนสีได้นะตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่าหรูหวา
อย่าว่าแต่ลูกเล่นที่เบาะหน้าเลยนี่ด้านหลังอยากให้ดูตรงนี้ครับที่แผงประตูด้านข้างเนี่ยมันมีเอาไว้เปิดปิดกระจกได้ด้วยนี่เป็นแบบระบบสัมผัสนะ
อืม มาดูเบาะหลังอืม ครับ
แล้วก็มีนาฬิกาติดตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เป็นวงกลมๆเนี่ยแล้วแต่เป็นเป็นดิจิตอลนะ ที่เปิดปิดประตูที่เสานี้ก็มีนะฮะ ด้านหลังตรงนี้มี ยู เอส บี Type C นะฮะ มีแบบเนี่ยหน้าจอต่างๆ พวกนี้เอามาใช้งานได้หมดเลยนะครับนี่พอเปิดแบบนิ่งๆเลยเปิดพับมาแบบเนียบๆนะตรงส่วนเบาะตรงนี้ก็คือไฮไลท์ครับ
โอ้มีจอให้ด้วย
นั่นคือเบาะที่สามารถที่จะปรับได้หลากหลายมุมนะฮะมีที่วางแก้วอะไรให้ปรับเบาะที่ด้านข้างตรงนี้
ครับ
แล้วก็การกดปุ่มด้านข้างนี้เลื่อนอะไรได้ครับ
สไลด์
ฟ้าวนี่เป็นการปรับเรื่องของเบาะเรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆของเบาะเลยนะเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ก็
มีเบาะนวดด้วยนะตามอันนั้นนะ
อ่าทำซ่อนเอาไว้แล้วเบาะลักษณะนี้ captain seat ฮะมันต้องมีอะไรบ้างฮะนี่ฮะ
ใช่ อ๋อมีโต๊ะกินข้าวอ่า
น่า นั่นน่า
เหมือนแบบเหมือนแบบ
น่ารักนะ
เหมือนแบบ business class บนเครื่องบินแน่ first class อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอะไร ประมาณอย่างนั้นน่ะ แล้วเบาะแบบอย่างตัวผิวสัมผัสของเบาะเนี่ยก็ถือว่ามันนุ่มนะ
ครับ นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มแต่ว่าตัวของเนื้อหนังตรงนี้เนี่ยผมว่ามันดูแข็งแข็งแข็งไม่ใช่แบบแข็งไม่ดีนะ
ครับ
มันดูลักษณะแบบเหมือนแข็งมันทนน่ะ
อ๋อ
มันจะไม่เป็นรอยแบบขูดขีดได้ง่ายอ่ะ
ครับ ครับอืม
เออ เหมือนมันหนาๆนิดนึง
ครับ
มันจะไม่ค่อยเป็นรอยขูดขีดเท่าไหร่นะฮะ
นี่ผมบอกอะไรให้นะตั้มฝั่งนี้ยังไม่สบายเท่าไหร่
ครับ อ่า
ฝั่งนี้สบายกว่า
ยังไงครับ
มันมีที่รองขาตรงนี้ด้วย
อ๋อผมพลาดแล้วมานั่งตรง่นี้
อ่า ใช
อ๋อ เป็นที่พักขานั่นเองอ๋อ
ใช่ใช่ที่พักขาด้วย เพราะว่า ส่วนมากคนที่ซื้อรถประเภทนี้นั่งหลัง
ครับ อ่า แน่นอน
หน้าฝั่งซ้าย เพราะฝั่งนี้ติดคนขับแล้วยกนั่งฝั่งนี้อยู่แล้วผู้บริหาร
อ่า ครับ อา
นะฮะนะโอ้โห่อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ นี่เขาจัดเต็มจัดหนักนะครับ
เพียบ
มีที่เก็บของมาให้ตรงนี้
<chuckles> อ่า
นะสบายนะครับ สุดยอดแล้วเบาะแถวสามนั่งได้ไหมนะตั้ม
โอ้ย แถวสามนั่งได้สบาย แต่อันนี้เราดันเบาะขึ้นมานะ จริงๆแล้วดันเข้าไปเนี่ยก็นั่งได้
อืม
แล้วมันสามารถที่จะขยับเบาะตรงนี้เป็นรางเลื่อนเนี่ยขึ้นมาได้อีกเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
พูดถึงห้องโดยสารตัวของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
นี้ก่อน
อ่า
ผมให้ character มันเป็นแบบ รุ่นใหญ่ใจถึง
ครับ
นี่
อ่า
ประมาณอย่างเงี้ย รุ่นใหญ่ใจถึง
นั่งสบายนะครับนั่งสบายแต่ดูอึดอัดมันดูเบียดเบียดกันไปไหม
เออนั่งสบายนะ เออผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
สองสองคนนี้มันเบียดเบียดกันไปไหม
มันพอดีกันเนื่องจากว่าตัวเบาะมันใหญ่
อ่า
ผมความรู้สึกงั้นนะ
อ๋อเบาะมันใหญ่นะ
แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ย เพดานเนี่ย
อ่าอ่า
ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูต่ำๆ เดี๋ยวเราลองไปนั่งคันอื่นดูว่าเฮ้ย
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวลองไปดูคันอื่น
ด้วยการออกแบบภายในของคันอื่น มันทำให้เรา
ครับ
feeling เรามันเปลี่ยนหรือเปล่า
ครับครับโอเคไปดูคันต่อไปไปครับ
นะเดี๋ยวไปดูอีกคัน เดนซ่าแล้วกันไป
ไป
อ่า มาที่เดนซ่าบ้างครับ
ครับ
เอ้ย อย่าเพิ่งหลับนะอ่า
ครับโอ้สบายเลย
อย่างเดนซ่าเนี่ย จริงๆ ตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วทุกรุ่นนะฮะ มันลักษณะของการเป็น cockpit เหมือนกันหมด อย่างตัวนี้เนี่ยก็มีหน้าจอ สิบห้า นิ้วด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าจอที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้อีกที ประมาณ แปด นิ้วนะฮะ แต่ว่ามันก็ดูแบบเหมือนกลมกลืนเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ ตรงนี้เป็นเหมือนลักษณะลายไม้ก็ดูหรูหราดี กระจกนะฮะ เป็นแบบดิจิตอลนะฮะ เป็นจากกล้องมองหลังขึ้นมา เป็นเครื่องเสียงก็ Dynaudio คือภายในตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของหนังนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงนะ เพราะว่าเรื่องของการออกแบบเบาะเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่ว่าการเลือกใช้วัสดุที่มาใช้หุ้มเบาะแล้วก็หุ้มวัสดุอะไรต่างๆที่เป็นแบบนุ่มๆอะไรพวกนี้เป็น soft touch เนี่ยนะฮะ เฮ้ยคุณภาพค่อนข้างดีนะ แต่ส่วนตัวนิดนึงคือ เรื่องสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย
เขาดูแน่นไหมมันดูแน่นกว่าเออ
มันก็แน่นนะ แต่ผมรู้สึกว่า Zeekr จะดูมีความแบบ
ใช่ใช่ soft กว่านุ่มกว่าอันนี้นั่งแล้วดูแน่นๆนะเออ
อ่านุ่มกว่านั่นเองนะครับภายในก็จะดูแบบทันสมัยหน่อย หัวกงหัวเกียร์อะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นช่องที่เก็บของนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้ไว้ให้ มีเป็นแบบสลูปฝั่งตรงนี้ได้ด้วย เปิดเป็นรับอากาศตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็เปิดแบบสุดได้ด้วยเลยนะฮะ
อ่า
ก็ได้เป็นอีก feel หนึ่งสำหรับคนที่ขับนะฮะ หน้าจอตรงนี้ก็ถือว่าคมชัดมากๆ เออ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เราเป็นคนนั่งนะ เป็นคนขับก็น่าจะดีเหมือนกันเนี่ย
ใช่มีไวลง wireless charge มาให้แล้วคันนี้นะเป็นตัวท็อปนะฮะ
อ่า ครับ
ดูยังไงรู้ป่ะนะตั้มนอกจาก dual motor แล้วเนี่ย
ยังไงฮะ อืม
ดูจากตรงเพดานนี่ ถ้าตัวตัวตัวล่างสุดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยจะเป็นผ้า
ครับ อ่า
อ่าอันนี้เป็นกำมะหยี่อ่าสัมผัสนุ่มสัมผัสนุ่มสบายนี่เป็นไงจะเห็นได้ว่าเบาะหลังอันนี้มีขนาดที่เล็กกว่า
อันนี้เป็นกำมะหยี่ครับ อืม
ศูนย์ศูนย์เก้า มีช่องเดินตรงกลางได้ อันนี้ดีไซน์ดีไม่ไม่อึดอัดจนเกินไป
อ่า มันจะดูกว้างหน่อย เพราะอย่าง
ใช่
Zeekr จะดูชิดพอดีกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูแคบ ใช่มันดูมันดูแน่นแล้วดูแคบไปหน่อย
อ่า
นะครับ แน่นอนครับฟังก์ชันเบาะต่างๆ ปรับได้เหมือนกันหมดนะครับ
อืม
ปรับนอนได้เอนได้เหมือนกันหมดนะฮะมีนี่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในนี้เพื่อนๆอยู่ตรงนี่
หลังเบาะอ๋อจ้าโอ้โห
แล้วก็ แข็งแรงด้วยเพื่อน
เฮ้ย
แข็งแรงโคตรๆนะฮะเนี่ยดูแข็งแรงเพื่อนๆเอ้ยนะ
โอ้โห เมื่อกี้เห็นคันนู้นเนี่ยผมว่า เฮ้ยเบาะเขาดูดีนะมีซ่อนลูกเล่นเป็นแบบ
เออ เออนี่
captain seat แต่อันนี้นี่แบบ
เต็ม
เฮ้ย มันอยู่ที่ดีไซน์ในการใช้งานจริงๆ
ใช่ นอกจากนี้ฮะยังไม่หมด
อืม
เอาอย่าเพิ่งไปตรงเบาะเอาตรงนี้ก่อนนี่มีตู้เย็น
ครับ ไอ้ชา
เฮ้ยซีเกอร์ก็มีตู้เย็นใช่อันนี้คันนี้ก็มีตู้เย็นเหมือนกัน
ไม่มีป่ะ มี เย็นไหมอ่ะ
ฉ่ำดิ
อุ้ย ข้างในนี่เป็นน้ำแข็งเลย
มี ใช่มีมีทั้งมีทั้ง
โอ
ความเย็นนะและสามารถอุ่นร้อนได้ด้วย
้ อ่า
อันนี้นะสามารถอุ่นร้อนได้ด้วยครับเพื่อนๆครับนะอันนี้เปิดปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมินะครับตรงนี้หรือเราจะเปิดจากหน้าจอเราอย่างนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปิดตู้เย็นนะเปิดนี่นี่สามารถฆ่าเชื้ออะไรได้นะสวิตช์ตู้เย็นนะครับสวิตช์ประตูตู้เย็นนะ
อืม ครับ อืม อ๋อ อืม
นี่นี่เป็นไงเป็นไง
เนียนเนียนโอ้โห
ตรงนี้เป็นหน้าจอไว้สั่งงานนะครับต่างๆนะครับกับตัวเชื่อมต่อกับเพลงนะครับไม่ว่าแสงสว่างในตัวรถตู้เย็นนะครับระบบระบายอากาศซันรูฟต่างๆนะเปิดซันรูฟ
อ่า อืม สั่งงาน ผ่านหน้าจอตัวเล็กนี้ได้เลยอืม
ใช่นี่เปิดซันรูฟอ่านี่เห็นไหมเปิดซันรูฟนะครับนะปิดซันรูฟอ่านี่แน่นอนครับสบายนะครับปรับเอนได้องศาดีหมดทุกอย่างนะครับแต่ก็ไม่มีที่รองขาให้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เขาก็รองน่องขึ้นมาแล้วนะครับนะอ่าแล้วก็มี wireless charge ให้ในทุกช่อง
ว้าว อืม อ่าถ้ากับเป็นการใช้งานได้พอแล้ว อ๋อ
อ้าวซ็อกเก็ตตรงนี้เลยเพื่อนๆเสียบปั๊บเข้าไป wireless charge เลยอ่าผมเลื่อนให้ข้างหน้าแบบนั่งสบายนะอ่า
นี่เขาขายาวนะ
อ่าเนี่ยแต่เขาเนี่ยเขามีเอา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 ขาเข้าไปตรงนี้ได้นะ
อ่า
คือเขาขึงเขาไม่มีตัวตัววางเขาเอาขาซ่อนเข้าไปตรงใต้เบาะคนนั่งตรงด้านหน้าได้อ่ะเนี่ยเอาสบายแล้วผมนั่งสบายแล้วตรงนี้อย่างนี้เนียนๆเดี๋ยวผมไม่ดูเบาะเบาะแถวสามสามารถเดินได้ศูนย์ศูนย์เก้าเมื่อกี้เดินไม่ได้นะเพื่อนต้องขึ้นจากข้างนอกนะครับไม่ไม่สามารถ
อ่า
walk through เข้าไปได้นะครับอ่ะไปนั่งเบาะแถวสามครับเพื่อนๆฮะโอ้โหเรียกได้ว่า
เออกว้างนะ
ก็ กว้างใช้ได้เพื่อนๆนั่งสบายแล้วปรับเอนได้นะครับ
อย่างหนึ่งเมื่อกี้
อันนี้ประมาณนี้ปรับเอนได้ประมาณนี้
พอเรานั่งดูกันแล้วเนี่ยว่าพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยเรื่องของเพดานเนี่ยผมว่าอันนี้มันดูโปร่งกว่านะ
อ่า อ่า เนี่ย ครับ
รู้สึกโปร่งกว่า Zeekr
ใช่ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยเข่าเข่าชนนะเข่าชนนะแต่หัวเหลือไงมันก็แบบแล้วสัมผัสมันนุ่มไงมันก็เลยแบบเอาเอาใกล้ๆได้ถ้าผู้ใหญ่ตัวสูงๆแบบผมนะใกล้ๆได้แต่ไกลๆก็อาจจะต้องขยับนิดนึงนะครับ
อืม อ่า แต่จริงๆแล้วเขาก็ใช้แค่พื้นที่เบาะสองข้างตรง่นี้เองตัวกัปตันซีทข้างๆนี้แค่นั้นแหละ
ใช ใช่ ที่วางแก้วมีให้นะครับ wireless charge มีให้ในทุก
อืม
ทุกที่นั่งเลยนะครับอันนี้ดีนะครับ นี่ นี่มีให้วางด้วยตรงนี้นี่มีที่วางแก้วพร้อมที่วางของอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผมนี่เปิดพับได้เก็บได้นะครับสบายประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว Denza ดี ไนน์นะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
นะ ไปดูพี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่อ่า
นะว่า มาก่อนเขาเป็นเจ้าตลาดเนี่ยจะเป็นแบบไหน
ข้างในเขาจะเป็นยังไง
ไปครับ
มากันที่ Alphard ครับ
ครับผมพี่ใหญ่
นี่คือ นี่คือความคุ้นเคยกันดีครับ ผมเป็นคนที่ฝันว่าอยากขับ Alphard มาก ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
คือไม่อยากนั่งข้างหลังนะ ผมชอบตรงนี้เพราะผมรู้สึกว่าไอการขับ
อ่า
Alphard เนี่ยมันเหมือนผมอยู่ในเครื่องบิน
อืม อ่าใช่มันโค้งเนาะแดชบอร์ดเขาโค้งอืม
มันลักษณะของ cockpit เนี่ยแหละฮะ dashboard มันโค้ง แล้วก็เรื่องปุ่มปรับอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่แผงประตูอะไรต่างๆพวกนี้การเปิดปิดประตูไฟฟ้าด้านขวาตรงนี้ได้นะครับ มีที่วางแก้วอะไรต่างๆให้นะครับ ช่องแอร์อย่างนี้ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ซี สอง จุดนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่ชัดเจนดี แล้วก็เป็น touch screen ด้วยนะครับ กระจกก็เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ
อืม
ปุ่ม start อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ บางคนกระโดดขึ้นรถมาหาปุ่ม
ครับ
start ไม่เจอ
ใช่อยู่ด้านบน
นะอยู่ด้านบนตรงนี้ จริงๆอ่ะส่วนหนึ่งคือด้วยคุณภาพเบาะที่เขามีเนี่ย
เออเบาะ
ลวดลายของเบาะเนี่ยอาจจะดูแบบ ไม่ได้หวือหวาเหมือนกับรถที่เป็นสายอีวีนะ
แต่สัมผัสดีนะ
แต่สัมผัสดีแล้วก็ตัวเนี้ยฝั่งคนขับกับด้านข้างนี่นะ ปีกเบาะตรงนี้รองรับได้ดีมาก แต่ว่า มันมันมีความแตกต่างอย่างหนึ่งว่า พอมันนั่งบน Alphard แล้วอ่ะ ผมว่าสัมผัสของหนังเขาอ่ะ
อืม มันนุ่ม
มันละมุนน่ะมันนุ่มละมุนอย่าง
ละมุน อ่ามันเนียนมันเนียนมือนะ
อย่าง Zeekr เนี่ยเขาก็ดูแบบ
อ่า
tough หน่อยมีความแข็งแกร่งหน่อยฮะก็มีความนุ่มด้วยแต่เวลาเราสัมผัสเรารู้สึกว่า
ใช่
เอ้ยมันมันคนละ feel กับแบบนี้แบบนี้มันมันนุ่มนวลผิวหนังเขานุ่มนวลมาก
ใช่อันนี้โออันนี้เนียนเลยใช่
อันนี้ชอบมากนะฮะเก๊ะใหญ่นะฮะก็มีเป็นช่องต่อ
อืม
เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็นยู
ครับ
เอส บี ซี อีกจุดหนึ่งนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้จะไม่ค่อยมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม ใช่
เครื่องเสียง เจ บี แอล มาครบๆอ่า
ครับก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนหรูหราแต่ไม่หวือหวาเท่ากับสองคันที่ผ่านมาเพื่อน่
แต่ไม่หวือหวาแค่นั้นเอง ใช
เรียบง่ายฟังก์ชันการใช้งานครบครันนั่งสบายรถพวกนี้เน้นนั่งสบายครับเพื่อนๆฮะแน่นอนฮะมีผู้สูงอายุ
อ่า ใช่
บอสแล้วระดับบอสแล้วต้องมีมือเอี่ยวเหนียวหน่อยนะฮะนะนะตรงนี้ก็มีที่ใส่ของให้นะครับ
มือจับ <laughs> อ่า
มีที่ช่องเก็บของให้ตู้เย็นมันก็นะอาจจะไม่มีให้นะครับตรงนี้นะฮะมีที่เก็บของให้แล้วก็มีที่เก็บของเยอะแยะเลยเนี่ยดูดิ
อ่า แต่จริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวมือจับตรงนี้ผมชอบนะ
อืม
เพราะว่าบางครั้งเวลาเรานั่งเรายึดเราอะไรตรงนี้มันก็สะดวกดี
ครับ ใช่ ใช่แล้วฟังก์ชันใช้งานง่ายดูเป็นมิตรนะฮะไม่ต้องไปไปหากันให้เหนื่อยนะว่ามันใช้งานยังไงนี่เห็นเห็น
อ่า มันมันเป็นปุ่มอ่ะ มันเป็นปุ่มเลย
เห็นเห็น
มันก็ดูใช้งานง่ายดี
เนี่ย มีระบายอากาศที่ตัวเบาะนะมีอุ่นร้อนให้นะครับหรือจะปรับเป็นออโต้ก็ได้นะครับผมมี
อ่า อืม
เนี่ยกดหนึ่งครั้งก็ปรับเซตปรับเอนได้เหมือนกันปกตินะครับนี่สามารถควบคุมทุกอย่างผ่านได้ตรงนี้เอาออกมาได้ด้วย
อ่ะ ตรงนี้ผมชอบมาก ผมว่าน่าจะหายอย่างเงี้ย <laughs>
หายนะครับเอาออกมาได้ด้วยเอาออกมาได้ด้วยหรือติดติดไว้ดีกว่าเดี๋ยวหายนะครับนะตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับเพื่อนๆที่วางแก้วนะครับแต่เฮ้
อ่า อ่า
ไม่มีโต๊ะเนาะไม่มีโต๊ะไม่มีโต๊ะให้นะ
ไม่มีเป็นโต๊ะใช่
ไม่มีโต๊ะนะครับเน้นที่วางแก้วเฉยๆนะครับ
อ่าแล้วก็ตัวเบาะก็จะมี ยู เอสบี
อ่า
Type C ไว้ให้เสียบด้วย
ใช่
แต่ว่ามีเป็นอ่า
มีมีมีโต๊ะกลางถาดตรงกลาง
ถาด เรียกว่าเป็นถาดด้านข้าง
เหมือนตัวเดนซ่าเมื่อกี้นะครับมีถาดตรงนี้
อ่าเป็นถาดด้านข้าง
นะครับ
นะครับ
ด้านบนนะครับควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นดิจิตอลเนาะดิจิตอลมีทีวีให้เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
ตรงเนี้ยตรงตรงด้านหน้าผมนี่ซันรูฟนะครับแบ่งเป็นสองฝั่งเขาเขาเขาบอกว่าเพื่อความแข็งแรงนะครับ
เป็น <laughs> จริงๆ ตรงนี้เนี่ย
เพื่อ นะ
มันมันสามารถที่จะปรับเปิดปิดเฉดได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่นี่
ซ้ายขวาสามารถปรับได้นี่
ใช่ เนี่ย
อ่า
แล้วเพื่อความแข็งแรงของตัวโครงสร้างรถนะครับเขาถึงทำตรงกลางนี้มานะครับ
อ่า
เพื่อรองรับนะโครงสร้างตัวรถนะครับ เวลาพลิกคว่ำพลิกอะไรเงี้ยนะฮะเขาบอกเขาบอกมานะ
เพราะว่า จริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเป็นแบบหลังคา panoramic glass roof เต็มบานเนี่ยมันก็ดูทำให้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างดีอะไรดี
ครับ แตก
แต่ว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วพอเรานั่งอ่ะ เรานั่งตรงนั้นน่ะ เราก็ได้รับแสงแค่ช่องนั้นอย่างเดียว
อ่า อ่า
มันก็เอาแค่นี้ก็พอก็ได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้เปิดไฟครับเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะนี่เป็นเป็นเปิดไฟ
อ่า
dim ไฟได้นะครับผมเนี่ยเปิดได้ปิดได้ตรงตรงนี้เลยเป็นปุ่มนะนี่สวยงามนะครับนะแล้วมีช่องแอร์อยู่ด้านบนเนาะมีช่องแอร์อยู่ด้านบนก็เป่าเย็นตลอดทางแน่นอนนะครับหัวแถวสามเหมือนกันปกตินะครับ เข้าไปนั่งพอๆกันนะครับเพราะ sizing มันพอๆกันอยู่แล้ว
เพราะว่า ด้วยการที่เป็นแบบห้องโดยสารของ Alphard เนี่ยมันมันมันอยู่กับความพรีเมียมอยู่แล้วแหละใช่ไหมเออ
มีแอร์หลังนะฮะ อืม ใช่ ม่านหลงมีมาให้เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับผมนะคล้ายๆกันแต่ตรงนี้ก็ดูจะไม่หวือหวาเท่าแต่ก็นั่งสบายนะครับและนั่งสบายกว่าจริงเดี๋ยวเราไปดูพวกระบบขับเคลื่อนกันว่าแต่ละคันเป็นอย่างไรครับ
อ่า ครับ
ระบบขับเคลื่อนนะฮะของ Toyota Alphard ก็คือเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดห้า นะครับไฮบริดนะครับผมซึ่งมีพละกำลังนะครับรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ครับแบตเตอรี่เป็นนิกเกิลไฮไดรด์นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี สิบ ครับต่อมาฮะเป็นระบบขับเคลื่อนของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับตัว All Wheel Drive นะครับก็เป็น Dual Motor นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อเหมือนกันนะครับมอเตอร์คู่นะครับผมพละกำลังสูงสุดถึงหกร้อยสิบสอง แรงม้าฮะแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบหก นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผมนะก็คันนี้ระยะทางนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับผมต่อมาครับเป็น Denza ดี ไนน์ ท็อปสุดนะครับเป็น Dual Motor เหมือนกันครับขับเคลื่อน สี่ ล้อเหมือนกันนะครับผมพละกำลังนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรครับเป็นเบสแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับผมขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะก็ระยะทางวิ่งนะครับห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับมาถึงระบบช่วงล่างของ Toyota Alphard นะครับด้านหน้านะครับเป็น MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงและด้านหลังเป็นอิสระปีกนกคู่นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงส่วน Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone นะครับผมด้านหลังเป็น Multi Link นะครับเป็นระบบถุงลมนะครับเป็น Air Suspension นะครับของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยครับผมปรับความแข็งอัตโนมัตินะครับได้ ห้า ระดับเลยทีเดียว ส่วน Denza ดี ไนน์ นะครับผมในตัวท็อปสุดอย่างเงี้ยนะครับเป็นช่วงล่างที่เป็นเอกสิทธิ์ของเขาเลยเป็นไดซัสซีครับเพื่อนๆฮะ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น multi-link แต่เสริมด้วยไดซัสซีที่สามารถปรับตามความเรียบความสะเทือนของท้องถนนได้นะครับ ช่วงล่างสามารถปรับเองได้เหมือนกันนะครับ ระบบความปลอดภัยของ Toyota Alphard ครับแน่นอนฮะครบครันนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ บี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลมีหมดนะครับเตือนมุมอับสายตานะครับมีให้หมดนะครับ เป็น Toyota Safety Sense นะครับ ไฟสูงอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยเบรกอัตโนมัติมีให้หมดเหมือนกันนะครับ ผม lane change lane shift มีให้หมดนะครับ เรียกได้ว่ามีมาครบครันนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วเป็น Dynamic Radar Cruise Control ด้วยนะครับ แบบ All Speed Stop and Go ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Alphard อย่างนี้ คันนี้นะครับ มีกล้องรอบคันแน่นอนมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมมาถึงสติ๊กเกอร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ก็เรียกได้ว่าเต็มนะครับเหมือนกันนะครับ อัดมาเพียบนะครับนะระบบต่างๆที่พูดมาเมื่อกี้มีหมดนะ Blind Spot นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้จอดรถอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผม Emergency Brake มีมาให้เต็มเหยียดนะฮะไม่มีกักนะครับผมสำหรับ Denza ดี ไนน์ ก็แน่นอนครับเขาอัดเต็มเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับก็มีมาให้คล้ายๆกันเลยนะครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้มีระบบช่วยแจ้งเตือนนะครับ อันตรายของผู้ขับขี่ก็คือแบบเหมือนเราจะหลับอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนนะครับผมเขามีกล้องจับอยู่นะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆนะรอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วตรงนี้มีมาให้นะครับผมนะมีมาให้หมดเลยกันชนด้านหน้าเบรกให้มีหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ และนี่ครับคือทั้งหมดของ
อ่ะ
Luxury MPV นะครับใน segment นี้ โอ้โห เรียกได้ว่า
มีไฟฟ้ามาสองไฮบริดมาหนึ่ง
อ่า นะ มีดีมีเสียต่างกันไป
จริงๆอย่าเรียกว่ามีดีมีเสียเลยต้องบอกว่ามันเป็นจุดเด่น
นะครับ ดุด
ของกันและกันที่แตกต่างกันดีกว่าอ่าเพราะว่าอย่างที่เราบอกฮะถ้าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยการดูมันก็คนละโจทย์กัน
อ่า ครับผม อ่า ครับ อืม
แต่พอมีไฮบริดด้วยอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยในการใช้งานจะเป็นยังไง
อ่า ใช่
แต่จากที่เราดูอ่ะทั้งเรื่องงานดีไซน์การออกแบบภายนอกภายในแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
คือถ้าฝั่งของไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันจะดูหวือหวานะ
หวือหวากว่าใช่หวือหวากว่าลูกเล่นกว่า
ลูกเล่นอะไรต่างๆมันจะเยอะกว่า
อืม
เออ
อัดมาแบบใช้ไม่ใช้ไม่รู้ ใส่มาก่อนใส่มาเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่า สำหรับไฮบริดแล้วเนี่ยจริงๆในความประหยัดมันก็มีแล้วชื่อเสียงของ
เรียบง่าย อืม
Alphard มีอยู่แล้ว ด้วยความเรียบง่ายการใช้งาน
ใช่
คือยังไง Alphard ก็คือตัวแทนของความ luxury อยู่แล้วด้วย
ศูนย์บริการนะครับ
อ่า
เป็นไฮบริดนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดชาร์จไฟนะครับขับไปต่างจังหวัดสบายๆ
ชาร์จไฟ เติมน้ำมันไปปกติ
เติมน้ำมันทำปกติ
จริงๆขับทางไกลก็ถือว่าประหยัดอยู่พอตัวอ่า
ใช่นะครับ แล้วก็แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือไปรับลูกจอดสตาร์ทไม่ได้
อาใช่
นะอันนี้ไปรับลูกก็จอด
เปิดปิดแอร์สบายดูทีวี
นั่งนิ่ง ๆได้อ่าได
ดูรายการอะไรต่างๆ
้
ได้หมดเลยอ่ะมันก็มีแบบการใช้งานที่ต่างกัน
ได้ นะครับผม ข้อ ใช่ นะ
อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้แบบไหน
อืม
งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
เหมาะกับไลฟ์สไตล์เพื่อนๆหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผม
อาใช่อย่างการใช้งานแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปรับลูกอะ
ใช่
บางคนไม่ได้มีใช้ ใช้เป็นรถแบบส่วนตัวเป็นนักธุรกิจอาจจะ
วิ่งสั้นๆไม่ต้องการความหรูหราอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนไปนะครับ
อะไรอย่างนั้นน่ะ อา ครับ
สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแหละ ไปลองขับดูไปลองดูว่าฟังก์ชัน
อา
ออปชันต่างๆ สมรรถนะต่างๆ เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า
ถูกจริตหรือเปล่านั่นเองนะฮะ
ใช่นะฮะ นะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนกับรายการ
ครับ
Auto Update นะครับ
Auto Update by Grand Prix Online นะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปเนาะ
ครับผม
วันนี้ไปกันก่อนแล้วฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ